เอาเริ่ม
เดินชนกันเอ้ยมึงอย่ามา
แทก
อีกอีก
กระแทก
ภาษาใต้
ภาษาใต้ เทียนเป็นเล่ม
เทียนเป็นเล่มเทียนเป็นเล่นกระแทก กระทั่งกระทบกระทั่งกระทั่ง
ศักดิ์สิทธิ์ทอง
แท่ง เออไม่บอกศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่แรก
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ไม่โล ไอ้แล้วไม่โล
สองนาทีเลยก่อนสองนาทีเลย
ไม่แน่ใจภาษาใต้
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไงไม่แน่ใจ
หัวใจ
ถือโซ่
แล้ว ไม่ใช่แล้วแล้ว
ลาต้า
หัวใจที่ตอนนี้
กลับได้นะ
เออ
ไอ้ใครที่ยืนรอรอนานๆที่ทะเลอ่ะยายอะไรยายอะไร
โลนานใหญ่ซาซาหวา
เอาคำแรกเออ
สองนาทีเลย
ลิกลิกภาษาใต้ผู้หญิงใช้คำกริยาใช่ไหมว่า
อาจ ผีคัน
ภาษาใต้
อาจเล็ดเอาล้อ
เออ
เอาล้อไปว่าน่ารัก
เอ้ย พริกภาษาใต้
ดิปลี
เย้ ไอทูชอบผิวมากๆตะกะมุมมามแบบ
อาตะกะ เอ้ยแตกแตก
นี่มองอะไรมองอะไร
แตกเลือด
มองอะไรมองอะไร
ยัดหา อ่ามอง
มองอะไรมองอะไร
มองสิจ้าจ้าจ้าจะไปยากอะไรเอ้ยอย่ามองกันแล้วเอ้ย
ไม่ ที่มันร้อง
กูไม่เล่นแล้ว
คำหลังไอ้คำหลัง
จิ้งจกมอง
ไอ้คำหลังคำหลังแล้วก็คำแรกแล้วก็จิ้งจก
มอง มอง หาจกหาจกเอ้ย
เป็นแบบว่าเด็กแต่ว่าทำรู้มากเฮ้ยมันไม่ได้มีคำว่าทำแล้ว
มันมีคำว่าทำผิด
อ่า
ทำเท่า พี่เบาเออ
สาวหนุ่ย
ตื้อตื้อตื้อ
สาวหนุ่ยสาวหนุ่ย
ตื้อตื้อตื้อ
พี่พี่เบา
แบบมันสะใจมากๆ
ลอยลอยแรงได้แรงอกเอ้ย
อือ โกรธโกรธเวลาแฟนคุณโกรธคุณอ่ะ
โมโห
ภาษาใต้ภาษาใต้ภาษาใต้
งอน งอนวิบ
เออ ถนัดมากๆภาษาใต้ถนัดถนัด
ทำเซียน
ไม่ใช่
ถนัด
ดาบฟันดัง
หมดเวลา
ชับชับชับ
หมดเวลาไม่ทัน ไม่ทัน
ไม่ทันอ่ะ
ต่ำเต้า ต่ำ
ปุ๊บ โห กินเยอะกินเยอะกินเยอะแต่เพื่อนเลยมึงนี่
มุมมาม
อีก
ตะกะ
ภาษาไทย
อะอาจก
ไม่ใช่ อ่านี่
ตา
อ่า อะไร
ตาวะ
ภาษาใต้คำภาษาใต้
ตาอะไรวะ
ตาทำไมตามัน
ตาโล
ถูก อ่ากินกับผัก
น้ำชุบ
ถูก อ่าคิดถึงภาคใต้จังเลย
อะไรวะ
คิดถึงภาคใต้จังเลย
ถึงมาใต้ยังเลย
คิดถึง
คิดถึง
ข้ามข้ามข้าม หมากัด
มามาครบ
ถูก อ่าคนนี้ เป็นคนที่เป็นเด็กที่ มันพูดคำนั้นไม่ได้ เออมันเป็นเด็กที่
บาทหลวง
เข้าใจเป็นเด็กที่เข้าใจ อะไรวะข้าม
บาท บาท
ไม่ได้ เสีย เสียใจจังที่ ที่ไม่ได้ เสียใจจังที่ไม่ได้ไม่ได้สิ่งนี้ เสียใจอ่ะภาษาใต้เลยเสียใจ
เสียใจเสียใจ
เสียใจ
ได้ของ
เออดู
เฮ้ย
นี่เป็นคนที่แบบอยู่ไม่เหมือนคนเพื่อนคนคนอื่นอยู่เนี่ยอยู่แบบ
ปากแหวง
เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างในข้างใน
ชิงเลือก
ถูก เป็นคนที่ไม่บาย มึงเบิกไม่บาย
เบลอ
อีกคำหนึ่งสองกับสองไปยัง ฉีกเซ็ตมันปันเบือ
ชิงเลือกเฮ้ย
ฉีกไปพ่อฉีกเซ็ตมันปันเบือก็ได้นะ
ขาด
อ่าครับถูก
ขาดอุ่น
ถึงนี่เราเราเล่เราเราเล่อยู่
แล่
ภาษากลางมาเบือเล่
ดู
เอ้ยเฮีย เฮ้ยแล้วขอแก้ตัวได้ไหมรอบนะ